ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับ แบบฝึกที่สองนี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การเป่าขลุ่ยพื้นฐานในบทที่สองนะครับ ก็จะ เอา ครับก็เอาไปฝึกเพื่ออยู่ในช่วง สถานการณ์โควิดนะครับ เป่าโน้ตเบาๆเพราะๆนะครับในชุดที่สองก็คงจะยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับตัวโน้ตเพิ่มขึ้นมาจากเสียงซอนก็คือจะเป็นเสียงมีนะครับก็คงจะ ให้พวกเราได้นำไปฝึกที่บ้าน ครับเก่งเมื่อไหร่ นะครับหรือพร้อมที่จะสอบเมื่อไหร่ก็ ให้เอามาสอบในช่วงที่จะเปิดเรียนนะครับ เอาเป็นว่าเราไป ศึกษาดูกันนะครับในบทที่สองเชิญครับ สำหรับแบบฝึกที่สองนี้นะครับ จะมีโน้ตด้วยกันอยู่หกห้อง ตัวโน้ตจะเพิ่ม เสียงขึ้นมาอีกหนึ่งเสียงก็คือเสียงมีนะครับจากบทที่หนึ่งจะมีเสียงซอนเป็นหลัก เพื่อให้บทฝึกที่สองนะครับมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับ เรามาฝึกอ่านกันก็แล้วกันนะครับ สาม สี่ ซอนซอนมี ซอนซอนมี ซอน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 มี มี ซอนมีซอนซอนมี มี เอาอีกนะครับ พร้อม สาม สี่ ซอนซอนมี ซอนซอนมี ซอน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 มี มี ซอนมีซอนซอนมี มี เพื่อให้เกิดทักษะและความชำนาญเราจะต้องฝึกอ่านโน้ตบ่อยๆนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านโน้ตได้แล้วนะครับ เราจะได้มาฝึกเป่าขลุ่ยในแบบฝึกที่สองนะครับ พร้อมยังครับ สิ่งสำคัญเราจะต้องมีขลุ่ยนะครับเป็นขลุ่ยท่อ พี วี ซี คีย์ บี แฟลต หรือขลุ่ยไม้ไผ่นะครับก็ได้ถ้ามีนะครับแต่ขลุ่ยไม้ไผ่มักจะหายากแล้วนะครับไม่ค่อยมีแล้ว ยังไงเราก็ต้องหา ซื้อตาม ร้านที่เป็นร้านเครื่องเขียนร้านสื่อเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับแถวบ้านเราก็มีครับ การจับเสียงซอนนะครับใช้มือซ้ายจับสามรูข้างบน นะครับส่วนการจับเสียงเสียงมีนะครับใช้มือขวากดลงมาพร้อมๆกัน สองรู นะครับกดลงมานะครับมือมือซ้ายจะอยู่ข้างบนมือขวาจะอยู่ข้างล่าง พร้อมยังครับ เตรียมขลุ่ยขึ้นมาครับ สาม สี่ เอาอีกนะครับ พร้อม สาม สี่ เอาอีกนะครับ พร้อม สาม สี่ เป็นไงครับ เริ่มสนุกกันแล้วสิ ก็ขอฝากให้ผู้ที่สนใจนะครับ ให้ฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ สำหรับ แบบฝึกที่สองก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เป็นไงล่ะครับในการเป่าขลุ่ยนะครับ เราอย่าเพิ่งท้อนะครับ กว่าที่จะมาเป็นนักดนตรีนะครับ กว่าที่จะเป็นนักเป่าขลุ่ยได้ดี ก็ต้องมีความพยายามนะครับ บทที่หนึ่ง บทที่สอง ยังมีบทที่สาม ที่สี่ไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องมีความพยายามนะครับ บทฝึกที่ให้ไปนะครับ เราก็ต้องพยายามอ่านโน้ตให้ได้ แล้วก็เราก็เป่าขลุ่ยตามบทฝึกที่ให้นะครับ สำหรับแบบฝึกที่สองนี้ก็คงฝากให้สำหรับผู้ที่ฝึกนะครับ ให้มีความพยายามในการฝึกนะครับ ก็คงจะฝากบทที่สองไว้ให้มีความ ทำให้เราได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ สักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นนักดนตรีนะครับ ก็ขอจบ ในการทำแบบฝึก ที่สองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ